ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบให้ 3 ใบค่ะ ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่ 2 ค่ะ 2 ดาบค่ะ ใบที่ 3 ค่ะ The Devil ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใน 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพย์สมบัตินะคะ ที่มั่นคงนะคะ ซึ่งอาจจะได้มาจาก เอกสาร มรดก หรือว่าข่าวดีที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ เป็นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของการงานนะคะ ข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะทำให้คุณเนี่ยได้รายได้ที่ดีขึ้นนะคะ หรือบางคนนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหางานใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเป็นในเรื่องของ งานที่อาจจะมาเป็นโปรเจกต์นะคะ ที่ก่อให้เกิดรายได้ที่ดีสำหรับตัวคุณก็ได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าควรด้วยค่ะ